เลย UG Phone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงช่องเรียวบ่อยกันด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่กับเกม Doors แต่เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Apeirophobia เหรอ ซึ่งมันเป็นเกมที่กำลังมีกระแสมาแรงในต่างประเทศในระดับหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความที่ผู้เล่นไม่ใช่ผู้เล่นสิผู้สร้างเกม Doors ไม่ยอมเพิ่มอะไรต่างๆ เข้ามาสักที เหมือนกับว่าผู้เล่นต่างๆใน Roblox เขาก็เลยไปหาขุดเกมไม่ใช่เกม เกม horror ขึ้นมานะครับผมแล้วก็โผล่มาเป็นเกมนี้ ซึ่งผมก็กำลังรอผู้เล่นคนอื่นเข้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าอีกสักแป๊บหนึ่งไม่มีคนเข้ามาผมก็จะกดเลยโอเคครบ4คนแล้ว กดเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นแนวไหน รู้แค่ว่ามันน่าจะเป็นเกมแนวผีแหละ แต่มันจะเล่นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาศึกษากันตอนที่เราเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อ่ะ รู้สึกจะโหลดนานมาก Teleport is โอเค เขาบอกให้เรารอนะครับผม เราต้องรอ การ teleport การ warp อะไรของเขาก็ว่ากันไป โอเค ตอนนี้ก็ เข้าสู่หน้าเกมแล้วนะครับผม ไม่รู้มันจะน่ากลัวแค่ไหนนะ ถ้าไม่รู้ว่าเล่นยังไงด้วย ทำไมฉากมันเหมือน Backroom เลย ใช่ไหม Polaroid Studio เห็นว่าเกมนี้สร้างเมื่อเดือน 7 นะครับผม ซึ่ง ก็เป็นช่วงเดียว ไม่ใช่ช่วงเดียวสิ ช่วงก่อน เกม Doors จะสร้างไม่กี่เดือนเองนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละ ด้วยความที่ เกม Doors ไม่ยอมอัปเดตอะไรเข้ามา เขาก็เลยไปหาเล่นเกมนี้กันนะครับ ที่ต่างประเทศเนี่ยดังมาก โอเค กด spacebar เพื่อ ที่จะ skip นะครับ รู้สึกเหมือนจะ ผู้เล่นคนอื่นน่าจะไม่ skip โอเค อันนี้คือเรา4คนที่มาด้วยกันใช่ไหม
All right, cut, cut.
เดี๋ยวเพิ่มเสียงนะ
That was good, guys. Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
อ๋อ มันเหมือนกับว่าพวกเราน่าจะ
Okay, how much? A little more.
เหมือนทำรายการล่าท้าผีป่ะ แล้วจู่ๆก็มาโผล่ใน Backroom เหรอ
Hello? Is anybody there?
ไม่มีใครเลย ตอนนี้คือไม่มีใคร โอเค เล่นยังไง กด B เพื่อปิดเมนู F Z โอเค น่าจะพอเข้าใจ ทำไมผมกด B ไม่ได้ อ๋อ มันภาษาไทย ก็ไม่ได้ดี เกิดอะไรขึ้นนะผมกดปิดเมนูไม่ได้ครับ โอ้ เราต้องเล่นยังไง หาทางหนีเหรอ เราจะเดินตามเขาไปแล้วกันนะ เกมค่อนข้างที่จะดูโล่งๆ ถ้าเป็น Backroom แบบนี้ผมว่าน่าจะมีพวก SCP ป่ะ หรือยังไงมันก็ต้องมีผีอยู่แล้วล่ะเอ้ยอะไรอะเมื่อกี้อะไรลอยมา ไม่ใช่ใช่ไหม น่าจะเป็นเงาแอนิเมชันนะครับผม อ๋อ เงาแขนผมเอง เราสามารถโดดได้ด้วยนะครับ This way อุ้ย เชี่ย ตกใจ โอ้ สะดุ้งเลยเมื่อกี้ This way ทางนี้ ทำไมเพื่อนยืนอยู่อย่างนั้นนะ เพื่อน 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 เพื่อนเอ้ย เอา คือเขาออกมาแอดผมเหรอ หรือยังไง ไม่รู้ล่ะ ผมไปก่อนแล้วกัน เป็นเกมที่ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เพื่อนเราตาย ตัวอะไรอะ เชี่ย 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 จุก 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 เราหลบได้ เราหลบได้ ถ้ากล้องสั่นแปลว่ามันมีผีอยู่ใกล้ๆ โอ้ ฟัก โอ้ เรียบร้อยครับ ตาย You are dead ต้องการ respawn ไหม เกิดได้อีก4ครั้ง อ่ะ respawn ไป ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นกับผมเยอะไหมนะ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าอยู่ในนี้กัน2คนนะครับ เขาบอกว่าอะไร ให้หาทางออกใช่นะครับ อ้าว เพื่อนตายไปอีกแล้ว ลองตามลูกศรไปดีกว่าไหม เผื่อลูกศรจะบอกว่าเราจะต้องไปไหน โอเค เหมือนลูกศรจะชี้ว่าให้ไปทางนี้ใช่ไหม อุ๊ย อุ๊ย เชี่ย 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 มาอีกแล้ว ผมว่าผมลองไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า แบบนี้ไม่ไหว เล่นคนเดียวแล้วมันไม่ค่อยสนุกครับเกมแบบนี้ จริง บอกเลยเล่นคนเดียวไม่สนุก ต้องเล่นกันหลายๆคน นะ เล่นหลายๆคนถึงจะสนุก แบบนี้คือไม่สนุก <laughs> มาคนเดียวไม่สนุกแน่นอนครับ เลเวล 13 เนี่ยนะ คนที่เหมือนจะคนเยอะหน่อย ไป ร่วมจอยกับเขาไปนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันเล่นยังไง ต้องรอวาร์ปอีกแล้วครับ รอไป อย่างใจเย็นๆ ที่บ้านท่านผู้ชมนี่หนาวหรือเปล่าครับ ผมอยู่หนองคายตอนนี้คือหนาวมากครับผม คือหนาวแบบจริงจังเลยอะ อย่างเมื่อคืนก่อนนะครับ เมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนกลางคืนคือหนาวมากๆ อะไรเนี่ย The Game อ๋อ มันบอกเฉยๆนะครับว่ามีความน่ากลัว มีความรุนแรงอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ชอบก็ไม่เชิงไม่ชอบเผื่อแบบบางใครบางคนแบบกลัวหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ
Camera rolling.
อ้าว เดี๋ยวนะ
Action.
อ๋อ นึกว่าผมอยู่ในดิส
All right, cut, cut. That was good. That was good, guys. Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah? Okay, how much?
A little more. Hello? Is anybody there?
อ่ะ โอเค มาละ มาละ แล้ว อ๋อ เบคอนเกิร์ล แล้วมีไฟฉายเหรอ แต่ทำไมเหมือนใช้ไม่ได้ เอ้า ผิวปากทำไมล่ะเนี่ย หาทางออก ทำไมทุกครั้งที่ผมเข้ามาเล่นกับคนอื่น ต้องมีคนหลุดออกหรือยืนนิ่งๆ ผมไม่เข้าใจ คือเครื่องเขาค้างหรือเน็ตเขาไม่ดี สงสัยถ้าเกิดผมเล่น ไม่ใช่คลิปนี้ เกมนี้รอบหน้าเนี่ย ผมคงจำเป็นที่จะต้องเล่นกับท่านผู้ชมแล้วล่ะครับ ไม่งั้นก็ คงไม่สนุกอะดูสิ ดูจากสิ่งที่ผมเจอนี่คงไม่สามารถจะให้ผมได้ ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ของเกม Apeirophobia ได้อะนะ เพราะผู้เล่นแต่ละคนก็คือนิ่งๆมากเลยครับ เอาเป็นว่าเราลอง วิ่งวิ่งดูแล้วกัน เขาบอกให้เลี้ยวขวาไปครับ ขวา ขวามันตันอ่ะ กลับไปดีกว่า อ๋อ ผมหน้ามืด ผมกดวิ่งนานเกิน โถงยาว หรือนี่จะเป็นทางออก หรือเปล่า มีปลั๊กไฟ ในที่แบบนี้นะ โอ้ ไฟกระพริบ นั่นปะ ใช่ทางออกหรือไม่ ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้เหมือนผมวิ่งตามลูกศรไปแล้วก็ ไม่เจออะไรเลยแบบนี้ไม่สนุกนะพูดตรงๆคือเล่นคนเดียว ไม่มีท่านผู้ชมไม่มีอะไรเลยแบบคนที่อยู่ข้างในก็ มาไปไปงงเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ผมอยู่ไหนนะเนี่ย อุ้ย ใช่ไหม ไม่ใช่ เกมเงียบมากครับไม่ควรเล่นคนเดียวไม่ใช่เพราะน่ากลัวนะมันจะน่าเบื่อมากเลยครับ เอาจริงๆน่าเบื่อมากอะ นี่ผมไปวิ่งให้ผีจับยังสนุกกว่านี้เอ้ยนั่นทางออก เจอแล้วหรือเปล่าใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ผมคิดไปเอง สงสัยเราต้องลองเลาะกำแพง โอ้พอแล้วครับ คงไม่อัดคลิปนี้ต่อไว้เดี๋ยวไปอัดในวันหลังแล้วกันนะ ค่อยนัดคนมาเล่นด้วยไม่ไหวครับเกมน่าเบื่อมาก จริง อย่าหาเล่นเลยครับคนเดียวเนี่ย